ขอแจ้งข่าวนะครับ พรุ่งนี้แล้ว ศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม ที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ก็จะมีการระบายน้ำจากวันละ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็น ยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ โดยโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ได้ออกประกาศล่าสุดว่าในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม คือพรุ่งนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำจากเดิมวันละ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็นวันละ ยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามการบริหารจัดการน้ำและมติของคณะกรรมการลุ่มน้ำชี ซึ่งการระบายน้ำดังกล่าว ทางโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือบอกว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำแต่อย่างใด ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีร่องมรสุมพาดผ่านพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้มีฝนตกหนาแน่น จนทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์มากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยเกือบ สาม เท่า ส่งผลให้ระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มากกว่าเกณฑ์ควบคุม และจากการประชุมของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีล่าสุด ก็มีมติให้เขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และจะเริ่ม ยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันในวันพรุ่งนี้ และให้มีการรักษาระดับน้ำตามเกณฑ์ควบคุมระดับน้ำตอนล่าง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม และพื้นที่ว่างของอ่างเก็บน้ำให้เหมาะสมที่จะรองรับปริมาณน้ำฝน ซึ่งคาดว่าจะมีฝนตกหนักจนอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้